ข่าวสมาคมฟุตบอลไทยกันบ้างค่ะวันนี้พี่เจ
โอ้ งานวันนี้นะ
ใช่ค่ะวันนี้เขาก็จะมีงาน เอฟ เอ Thailand Award ค่ะ
เอ้ยของเราใครไปโทษทีพี่เจแทรกหน่อย
มีเตยไปแล้วก็มีทางพี่บอยบางปูไปด้วย
อ๋อเอ่อของเราไปไหมปั๊บไปหน่อยไหม เราไปกันหน่อยไหมแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งไหม นี่เราคุยกันในรายการนี้เลย
รายการเลย
ไม่พอจะว่าจะเอานักข่าวไปไหมไปแป๊บหนึ่งเราค่อยมาเดี๋ยวนั่งมอเตอร์ไซค์วินกลับมาก็ได้
ได้อยู่
ไม่ปั๊บปั๊บปั๊บบอกว่าที่ไม่เห็นใจผมเลยผมพักหกโมงพี่ว่าหกโมงสี่สิบห้าพี่ก็ไปได้สิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาจจะแวะไปแป๊บนึง
พี่ปั๊บบอกได้อยู่ ค่ะภายในงานนี้ก็
นั่งมอเตอร์ไซค์ไป
ม
เอีอ
การประกอบไปด้วยการประกาศรางวัลต่างๆที่สำคัญค่ะก็จะมีการประกาศเจ้าภาพศึกคิงคัพด้วยครั้งที่ห้าสิบค่ะตอนนี้เขาก็มีสามจังหวัดที่ยื่นที่จะเป็นเสนอเป็นเจ้าภาพก็คือตอนนี้มีทางเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็สงขลาค่ะส่วนในงานค่ะก็ยังมีรางวัลอื่นๆที่ทาง
ครับ
เอฟ เอ Thailand Award เนี่ยเขาจะประกาศด้วยก็มีเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำไทยลีกหนึ่งคนค่ะซึ่งก็มีตัวเต็งลุ้นรางวัลเหมือนกันก็มีทางสุภชัยใจเด็ดค่ะธีรทรบุญมาทันแล้วก็ทางปรเมศวร์อัจวิไลส่วนนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมประจำไทยลีกหนึ่งคนค่ะตัวเต็งที่ลุ้นรางวัลก็มีทางวิลเลียมโมต้าค่ะแล้วก็วิลเลียมพ็อปแล้วก็อีกหนึ่งคนจาก
อืม
บี จี ค่ะเฟรดดี้อาวาเรสค่ะแล้วก็วันนี้เราก็รู้กันเนาะว่าเจ้าภาพคิงคัพในครั้งนี้จะเป็นใครตามตอนเย็นค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด
ใช่ค่ะ
ฟุตบอลไทยลีกด้วยนะครับที่ถ้าเกิดจะนับถึงการประกาศเนี่ยก็น่าจะพอดี
ใช่
ที่มาดามแป้งคุณอำพันธ์ล่ำซำบอกไว้ว่า ขอเวลาอีกสิบสองวัน ซึ่งตอนนี้จากไทม์ไลน์ที่บอกไปเนี่ยมันก็รวมแล้วประมาณสักยี่สิบสี่วันเพราะรอบแรกเนี่ยบอกสิบสองวันไปแล้วแล้วก็หมด
ค่ะ
แล้วก็ไม่จบแล้วก็คิดว่าน่าจะจบแล้วซึ่งผมทราบมาว่ามันก็จบเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าเรื่องของตัวลงตัวเลขต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเปิดเผยไหมนะครับเพราะว่าถ้าเราทำงานเนี่ยก็แน่นอนถ้าเน้นเรื่องของความความโปร่งใสต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรที่จะไม่ประกาศตัวเลขต่างๆออกมาว่าเฮ้ยเราได้งบสนับสนุนเท่าไหร่เราขายลิขสิทธิ์เท่าไหร่แต่ว่ารอบนี้บังเอิญคือมันไม่มีการยื่นซองประมูลต่างๆนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้มีผู้สนใจที่จะยื่นเข้ามาแบบแบบจริงๆจังๆเพราะว่าทางสมาคมเองเขาก็ไม่ได้เปิดประมูลแบบชัดเจนนะครับมีแต่การออกมาให้ข่าวว่าคุยกับเจ้านู้นเจ้านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ไม่ได้จบแต่สุดท้ายเนี่ยถ้ามาแรงตัวนี้ก็คือผมว่าจบ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทาง True Vision เรียบร้อยละเพียงเดียวนะครับว่าจะ
ค่ะ
จัดการกันยังไงถ่ายแบบไหนนะครับแล้วก็ สโมสรสมาชิกจะจะได้เงินยังไงนะครับ
อืม มาดูอีกข่าวหนึ่งค่ะข่าวโตโน่
ครับ
โตโน่ภาคินค่ะเขาก็ได้เข้าร่วมสังกัดกับทาง KasetsartFC ค่ะพี่เจที่เขาปฏิรูปทีมใหม่หลังจากเนี่ยส้มหล่นไม่ตกชั้นเพราะว่าทางเชียงใหม่ เอฟ ซี ค่ะเขาก็ไม่ผ่านคลับไลเซนส์ก็เลยทำให้ KasetsartFC เนี่ยได้สิทธิ์เล่นไทยลีกสองต่อไปค่ะซึ่งทางโตโน่เนี่ยเขาก็บอกว่าการที่ได้เล่นฟุตบอลไทยลีกหรือว่าสโมสรเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งในความฝันของเขาค่ะ แล้วก็ถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย เขาก็มีประวัติการค้าแข้งเหมือนกันค่ะ ทางโตโน่ภาคิน ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ค่ะ เขาอยู่กับทางราชบุรี เอฟ ซีค่ะอันนั้นลงเล่นไป
ครับ
หนึ่ง นัด แล้วก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อยู่กับอยุธยายูไนเต็ดค่ะ ลงเล่นไป หนึ่ง นัดเหมือนกัน ส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ อยู่กับขอนแก่น เอฟ ซี ค่ะ เขาลงเล่นไป สอง นัด แล้วก็ล่าสุดค่ะ มาอยู่กับทาง KasetsartFC ฤดูกาลปัจจุบันก็คือ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าเขาจะได้ลงเล่นกี่นัด แล้วก็รอดูฟอร์มฟอร์มพี่โตโน่ภาคินกันต่อไปค่ะ
อืม โตโน่ภาคินเนี่ยกับน้องพลธนิสรไพบูลย์กิจเจริญเนี่ย เราชอบใครมากกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นสไตล์เพราะว่าคล้ายๆกันตีตี
ชอบนิโคลัสค่ะ มีมีตัวเลือกปะ
อ้าว ตอบไม่ตอบไม่ตรงคำถามนะตอบไม่ตรงคำถามนะไม่ใช่ว่าสไตล์นี้เราจับมาคล้ายๆไงคล้ายๆธนิสรธนิสรไพบูลย์กิจเจริญนักบอลโคราชไปดูนะที่บุรีรัมย์ปล่อยยืมตัวไปหน้าตาโหหล่อเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ มาดูอีกข่าวหนึ่งก่อนค่ะพี่เจวันนี้ปิดข่าวเลยค่ะวันนี้
โตโน่ อ้าว อะไร เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเฉยเลยงงเราก็จะเล่าเรื่องโตโน่อยู่เฮ้ยแต่ว่าบรรยากาศการซ้อมที่เกษตรทำให้คนคึกคักนะ
ค่ะ
ก็มีนักศึกษานักศึกษาไปดูเหมือนกันนะเพราะว่านักบอลเออพอนักบอลชุดนี้เนี่ยไอ้มาตัวที่ออกมาเนี่ยมีพิชิตเกษโร
ใช่นี่ใกล้ๆนี่เอง
สราวุธเกิดศรีตัวตัวดีนะครับกลายว่าเตรียมทีมทีหลังแต่ว่ากลุ่มทุนมาใหม่เนี่ยคืออ่ะพอเขาได้โค้ชใหม่ สันติชัยเผือกก็เหมือนกับมีลูกน้องลูกพี่กันอยู่ก็ก็ดึงกันไปนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ